จะพาไปดู Sai Ua เจ้าดังครับ วรรณภานี่ครับ Sai Ua แคบหมูไร้มันนี่ครับ Sai Ua ขายยังไงเอ่ย Sai Ua ขายยังไงครับ
สามสิบบาทค่ะ
เหรอ อ๋อย่างใหม่ๆตรงนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
ที่เขาใส่ฟูนี่
เอาเอาขีดหนึ่ง
ค่ะหั่นไหมคะ
หั่นเลยผมกินกินตรงนี้แหละ อืมเอาอันใหม่ๆให้เลยเหรอ
ค่ะ
ทำเองเลยใช่ไหมครับอยู่นี่
เอ่อใช่ค่ะทำเองค่ะแต่มันอยู่โรงงานเนี่ยอยู่ที่เวียงชัยอะค่ะ
อ๋อ เป็นห่างจากนี่สิบโลเนาะ
ค่ะ
เอาสี่สิบบาทครับ
ค่ะ
Wannapha Chiang rai Thailand ครับ It's like souvenir sausage.
อะไรจ๊ะ สี่สิบบาทจ้า สี่สิบค่ะรับมาพอดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ร้านอยู่ตรงข้ามโรงแรมสุขนิรันดร์พอดีครับ Opposite of สุขนิรันดร์ Hotel Thailand มีไม้ไหมอะพี่ ไม้ ขอไม้
น้องเขาน่าจะใส่มาแล้วนะคะ
เหรอ อ๋อ เจอละ How is it ครับ นี่ครับ หน้าตาเป็นอย่างเงี้ย Wannapha sausage or we call Sai Ua อือหือ อร่อย very good. Thanks for watching ครับ